สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะกะ ยี่ดีใจนะ ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ดีใจกับ บอสโจแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังสำหรับเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเนาะก็ผ่านมาแล้ว 5 วันนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับ เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอยู่ที่ 3,941,665 วิว นะครับ3,900,000กว่าวิวนะครับ แต่ หน้าปกคลิปหรือว่าหน้าปกMV เพิ่นได้เปลี่ยนเป็นขอบคุณ 4 ล้านวิวนะครับ นั่นก็แสดงว่าหลังบ้านฮอด 4 ล้านวิวแล้ว ฮอดเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ 18นาฬิกา40 นาที เพิ่นแจ้งมาเมื่อ 17นาฬิกากว่าๆหรือประมาณ 17นาฬิกานะครับ เพิ่นเปลี่ยนหน้าปกเป็นขอบคุณ 4 ล้านวิว นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับดีใจมากๆที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ถึง 4 ล้านวิวแล้ว และก็ยังอยู่ในมาแรง ยังอยู่ในหนึ่งมาแรงนะครับสำหรับหมวดเพลง ส่วนหมวดทั่วไปเนี่ยนะครับ หมวดทั่วไปเนี่ยเป็นของ อีกค่ายหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้บ่าวชลจะบ่เว้าถึงนะครับ บาดนี้ ที่บ่าวชลบอกบ่อยๆก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย นะครับ ผมบอกไปหลายคลิปเลยล่ะ ในเกี่ยวกับเรื่องของการเอาไป reaction นะครับ ที่มียูทูบเบอร์หลายๆประเทศ นะครับ ทั้งชาว ต่างชาติที่เป็นต่างชาติอีหลีนะครับที่เป็นฝรั่งอีหลีเพิ่นเอาไป reaction มันก็เกิดการแชร์ขึ้นแชร์ขึ้นหลายๆแล้วก็เฮ็ดนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ยอดวิวไปเร็ว นะครับ ยอดวิวไปเร็ว แต่บางคนอาจจะว่าคือช้าแท้จังซั่นซี้ผมว่าบ่ช้าเด้ครับเนาะ มื้อวานนี่ผมทำคลิปไว้ว่าตอนเช้านี่น่าจะได้ประมาณ1 3ล้าน4แสนนะครับ3ล้าน4แสนนี่ก็เก่งแล้วล่ะว่าซั่นผมคิดว่านะ แต่ว่าเช้ามา3ล้าน5นะครับผิดคาดมาก ผิดคาดมากแล้วก็ จะ เช้ามาหาตอนนี้3ล้าน9แสน4แสนกว่าวิว4แสนกว่าวิว5แสนวิวประมาณนี้แหละครับตั้งแต่เช้ามานี่ นะครับ ซึ่งมันบ่แม่นมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนี่แหละครับคือการที่ถ้า เพลงดังเพลงดีโด่งดังแล้วก็ ชาวต่างชาติเพิ่นเห็นเพิ่นมัก มันมีเอกลักษณ์ในตัว นะครับ เพิ่นก็แชร์ต่อแชร์ต่อด้วยการเอาไป reaction บ้าง บางคนก็ชอบด้วยการแชร์ต่อนะครับ คนที่เพิ่นบ่ได้ทำคลิปบ่ได้ทำช่อง เพิ่นก็แชร์ต่อ คนที่เพิ่นทำช่องเพิ่นก็ เอาไป reaction นะครับ มันก็เกิดการแชร์ในตัวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอีสานเฮานะครับ ด้วยการ <coughs> ผ่านเพลงนะครับ ผ่านเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ตอนนี้4ล้านแล้วนะครับ ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทุกคนนะครับ บัดนี้มื้อนี้มีหยังแหน่เนาะครับเนาะ ช่วงเช้าอีหล่าก็ได้กลับบ้านเนาะครับ ก็กับพ่อแม่นะครับนะ เมื่อวานนี้ก็มีหยังเกิดขึ้นหลายอย่างที่ FC แฟนคลับได้เห็นแล้วก็ได้หัวจนเจ็บท้องเจ็บไส้ <laughs> นะครับ บ่าวชลก็ได้หัวจนเจ็บท้องเจ็บไส้นะครับ ก็ที่หัวแรกก็คืออันนั้นล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งใส่หมวกกันน็อกนะ <laughs> กันแมงว่าซั่น กันแมงนี่คือเรื่องที่ FC ได้หัวนะครับ อีกอย่างเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพ่อเอกใส่ชุดเพชรขึ้นเวที ตัวนั้นก็ทั้งชื่นใจทั้งปลื้มใจ แล้วก็ได้หัวเราะได้หัวนี่นำเนาะ ก็คือว่าได้สร้างความสุขให้ FC แฟนคลับนะครับ ส่วนการแสดงในวันนี้นะครับเนาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อโจนะครับ ไปแสดงที่โคราชนะครับ ก็ข้างปั๊ม ปตท. โนนค้อย ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็คือตรงนี้นะครับ สถานที่ค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ก็เคยไปแสดงแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าฝนก็บ่ได้ย้านฝนแล้วครับ เพราะว่าสนามนี้เป็นสนามที่แน่นมากนะครับ บ่ได้ย้านติดลมติดหยังนะครับ ถือว่าเป็นสนามมาตรฐานอีกสนามหนึ่งนะครับ แต่ก็อยู่ในพื้นที่ เอิ้นหยังก็อีสานใต้ ใต้สุดเลยก็คือเลยโคราชลงไปก็เป็นสระบุรีแล้วนะครับเนาะ นะครับ <coughs> ส่วนคิวการแสดงนะครับ คิวการแสดงที่ FC แฟนคลับบางคน หลายๆ คนบ่ฮู้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ หลังจากมื้อนี้เป็นวันทำการแสดงอยู่ที่โคราช คือการจะเข้าในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 24 นะครับ มื้อนี้วันที่ 23 บ่แม่น <laughs> ผมเว้าผิด ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ มื้อนี้วันที่ 23 นะครับ เป็นการแสดงอยู่ที่จักราชโคราช มื้อวันที่ 24 นะครับ จะเข้าไปที่ชลบุรีนะครับ ทำการแสดงอยู่วัดเนื่องจำนง ตำบลหมาก ตำบลหนองซากนะครับ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี วันที่ 25 นะครับ วัดหนองคล้า ตรงข้าม LG ตำบลตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ตรงนี้ค่อนข้างที่จะไปบ่อยมากนะครับ FC ก็สิฮู้แล้วล่ะ สนามเป็นจั่งใดนะครับ เป็นสนามที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงชอบมากนะครับเนาะ ไปยามใดแตกอะยะทุกรอบนะครับ ส่วนวันที่ 26 นะครับ แพรกษาใหม่ ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันที่ 27 นะครับ เป็นวันลอยกระทงนะครับ เป็นวันจันทร์วันลอยกระทง ซึ่ง ลอยกระทงปีนี้ FC แฟนคลับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิไปลอยกระทงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะ ก็คืออยู่ที่บ้านศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ ไก่ต่อหรือไก่ตีนะครับ น่าจะเป็นไก่ต่อ อ๋อ ไก่ต่อนะครับเนาะ ขอโทษหลายๆ นะครับเด้อ ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงนำ ก็สิมีกิจกรรมอย่างหลายอย่างนะครับ ในวันนั้นนะครับ ก็ FC ที่อยู่ทางนครสวรรค์ รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นแนวนั้น เช่นนั้นนะครับ วันที่ 28 นะครับ ออกจากเมื่อวานนี้นครสวรรค์นะครับ มื้อนี้วันที่ 28 นะครับ วัดใหม่ถ้ำแก้วนะครับเนาะ ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ขึ้นเพชรบูรณ์ต่อไปเลยนะครับเนาะ แล้วบาดนี้วันที่ 28 นะครับ สี่แยกทางเข้าช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ กลับลงมานครสวรรค์อีกนะครับ 30 พฤศจิกายน วันสิ้นเดือนนะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือน แล้วก็ตลาดเจริญทรัพย์นะครับ ข้างวัดโป่งสะเก็ด ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก็คือก็จะมีชลบุรีนะครับเนาะ มีชลบุรี มีระยอง มีสมุทรปราการ นครสวรรค์ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงบาดนี้วันที่ 1 ต้นเดือนธันวาคม เดี๋ยวจั่งมาคุยกันในคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ ส่วนคลิปหน้าบ่าวชลว่าสิคุยเรื่องเพลงของพ่อโจ หรือของบอสโจ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย พี่น้องอยากถามความรู้สึกพี่น้องว่าสิฮอดไสนอ เป็นตาฮอด 1 ล้านวิวใน 1 วันไหม เป็นตาติดหนึ่งในมาแรงบ่นะครับเนาะ ส่วนบ่าวชลคิดว่าพลัง FC แฟนคลับน่าจะได้นะ ติดหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ใกล้เคียง แต่ว่ายอดวิวนี่หลายนี่อยู่ดอกผมว่านะครับ ก็ซอยกันพี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือปรากฏการณ์ใหม่นะครับ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไปในเฟซบุ๊กแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ